นั่นน่ะโดนแน่ โดนไหม โดนไหมเรียบร้อยเรียบร้อยครับโดนไหม เอ๊ะเนี่ยนับหนึ่งถึงสิบแล้วก็จิกกลับมา ดูดิเพื่อนๆได้สองตัวเลย แต่ใส่อีกแล้วเฮีย เขากลับมาอีกแล้วครับลำนี้ เออ เรียบร้อยครับมาดีแข้งไก่
ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ
อืม อืมแข้งไก่ไปไหนหมดวะ นี่ไงพูดไม่ได้เลยมาดิ พูดไม่ได้ ตัวเดียวนี่กินได้สามคนนะ บ้านหนึ่งเนี่ยโอ้ดูดิเพื่อน มาเล่นเกมไมโครตกลูกปลาเล่นกันดีป่ะ โอ้นี่ก็ใช้ซาบิกิกันนะฮะโอ้โห
ไปสวย
ยนยนยน
ไม่มีครับเหยื่อสดไม่มีนะฮะ ซาบิกิล้วนๆนะฮะ ข้าวปลาไม่ต้องกิน ครับ
อินทรีไม่แดกอะ ต้องเล่นแบบนี้แหละ
โอ้โหเพลงนี้แม่งสมัยเด็กๆนี่นะ
ตกลูกป่าเล่นเว้ย แข่งไกล โอ้แรงดีจริง ดูดิ แม่ชอบ ปลาหางแข็งเนี่ย ฟูงเลยดูดิ
โอ้ตัวสวยจัด
ไม่ทันมีตัวเดียวดิ
แล้วก็ไอ้สายสายอ่ะเอาแจ็ค เอาอันที่ว่าเอาเอาเลือกว่ามาเทียบต่อ
ตัวเดียว ปลาทอดนะตอนนั้น
ตัวที่บ้านยังอยู่ในตู้เย็นอยู่เลย
อะไรใส่ๆไว้
ปลานี่แหละ
แล้วก็มา นัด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 เดี๋ยวเดี๋ยว
ปลาทูเหรอ
เออหัวคีบแบตแม่
อืม
หัวคีบแบต มาคีบเอามาคีบไปปลาย อันนั้นสีอะไรสีดำป่ะ
เรียบร้อย
สีดำเนี่ยดูสิสีดำมาคีบ
แข่งไก่ครับ
คีบปลายกินดิ อย่าให้โดนอย่าให้โดน
มาแล้วเนี่ยแต่นั้นเป็นฝูงเลย เนี่ย
อย่าให้มันชน
โยนไปเด็กก็กิน
คีบไปปลายอย่าให้มันชนกันนะ
แข่งไก่แข่งไก่
แล้วก็เอาสีแดงมาสิมาคีบกับสายสีแดงคีบคีบคีบอย่าให้ชนกัน
อืมมาดิ
เหี้ยขึ้นนู่น
แข่งไก่อะมาดิมาดิ
ไม่ใช่ เครื่องเสียบเครื่องอย่าง
ตัวสวยด้วย เนี่ยขึ้นอยู่เนี่ย
เครื่องเครื่องเครื่องชาร์จอะเสียบอย่าง
ตัวเกือบโล
เอาออกก่อน เฮ้ยปลาอะไรวะ
แข่งไก่พี่
เฮ้ยใช่นะ
ใช่ดิพี่เนี่ยเฮ้ยไอช่อนเปล่าไม่รู้
เฮ้ย ปลาอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อินซีป่ะ
อีซี
ใช่ป่ะ ปักกันนะ ใช่หรือเปล่าพี่ ทรงเหมือนไอ้นี่เลยนะ ทรงเหมือนไอช่อนเลยนะพี่ ฮะ
ไอช่อน
ไอช่อนนะดิ ผมก็ว่าอยู่ทรงเหมือนไอช่อนเลยนะพี่
แล้วนะอ่าเสียบได้ไหมไอ้ค่อยๆมีปะมีไฟฉาย
ยอดหมึกดิแต่นั้น หมึกอะนั่นนะ หมึกอะใส่หมึกไปเลย
ดำดำ อ่าฟัก
ไอช่อนเข้าฝูงเหรอวะ
มีไหมชนกัน
ถ้าใช่นี่หวานเจี๊ยบเลยนะ ไอช่อนพี่กี้เนี่ย
ไหน ได้เลยไหม พักไหนก็ได้
ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ
อืม
เสียบถูกเป้า เสียบพริกขั่วดิเสียบพริกขั่วดิ
โอ้มาดิมาดิ
เสียบกระต่ายสีแดง
มาดิมาดิ มาสิ
เสียบพริกขั่ว
มาสิมาสิ อยู่เป็นฝูงแล้วเนี่ยดูดิเนี่ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาสิ
ฝูงฝูงกระจาย
มาสิ หืม
ดำดำดำ
แข่งไก่อ่ะโอ้ตัวตัวสวย มาดิ หืม หืม
นู่นนู่นออกไปนู่นนะฮะ
ดูสิดูสิดูสิ
โอ้โหชื่อ
ดูสิ
เป็นโลเลยนะ
ตัวเป็นโลอ่ะดูสิดูสิ
ไปไป ไป ไม่
มาสิ
เอา
อืมมาแล้ว
ไอ้ท่อนมัวเหมือนกันเลย
อันนี้แข้งไก่แข้งไก่ อันนี้แข้งไก่ อันนี้แข้งไก่ ไปนอกกิบปะ นี่ครับ PJ-01 ยี่สิบกรัม ฟอย น้ำตายแล้วเนี่ยเรียบร้อยครับ โอ้ฮูเล่ฮูเล่ฮูเล่ ฮูเล่ฮูเล่ ตกแข่งไก่ก่อนครับตอนนี้น้ำตาย มายัง
ไม่ไกล
อืม แข่งไก่แข่งไก่จะนัดอ้อมหรือหัว อ้อมหัวมานี่
เกี่ยวสมอนะ
นี่ต้องอ้อมหัวมานี่ ยกอ้อมมานี่ นั่นนะ
โอ้ยที่เออทำดีๆหน่อย
อ้อมนี่ไปด้วยเนี่ย
ดังนะ
ปลาตะนัดหลุดไปแล้วนะ
ไม่รู้อยู่
อ้าวแต่แปลว่านี่มันกัดสายนี่มันได้ตัวไง
เออตรงนั้นข้ามไปด้วยข้ามคันลงไปด้วย
โทษโทษโทษนะ
ไปเลยไปเลย
เอาแข่งไก่
ที่วุ่นวาย
จับบอกปนกจะเข้าวิ่งเลย
แข่งไก่
ติดกระบาลมาดูดิ
ตัวหนึ่ง มีดิพี่เนี่ยคุณจิ๊กผมมา นี่อ่ะนี่ หยิบกล่องมาให้เขาดิ หยิบกล่องไหม
พี่
ขอบคุณครับ
เรียบร้อยมาดีโอ้ยหลุดโอ้ซ้ำโอ้ มาดีโอ้ยตัวนี้ตัวตัวสวยเว้ย สีเงาเว้ย
วาวเลยพี่ วาวยังไงก็โดน
เบ็ดก็อยู่งั้นนะสามทามอยู่งั้นนะพี่มีครบ มาดีแข่งไก่มาดี มาดีแข่งไก่อุ้ยหลุด โอ้ตาย
มันจะมาทางไหนวะเนี่ยเราก็ทิ้งสมอด้วย
เก็บมาแล้ว
วิ่งตรง
ระยะทางสังคมไม่มีเลยดีกว่า
แย่ไปเก็บสมอง
โอ้ยแข่งไก่กระโดดอีกแล้ว แข่งไก่กูกระโดดอีกแล้ว ต้องเปลี่ยนที่ยืนครับเพื่อน
ได้คนที่เหี้ยเนี่ย
ๆเอา เอา อยู่หัวมันอยู่หัว อยู่หัว แข่งไก่มันอยู่หัว หัวนู่น อ่าบีบแต่ใส่อีกแล้วเฮีย เขากลับมาอีกแล้วครับลำนี้ เออ เรียบร้อยครับมาดิแข่งไก่ อืม แข่งไก่ไซโลครับ เกือบโลดิฟ่า ไม่มั่นใจ เรือนี่บ้ามาอีกแล้วอ่ะ เออเรือที่ไหนไม่รู้เนี่ยลำเขียวเนี่ยเกี่ยวตองเนี่ย ยุ่งยิบหาย
วิ่งแย่งผ่าผ้า
มาแล้วครับแข่งไก่แข่งไก่ แข่งไก่ครับ ดูดิเรือบ้านั่นมาอีกแล้ว ต้องตีไปหัวเรือนู่น
โอ้โหคว่ำด้วยอ่ะ โอ้โหเป๊ะเลยอ่ะ มันก็จับวาง
เสียวหัวเรืออย่างเดียวแข่งไก่อะ จิกปล่อยจิกปล่อย หายหายแล้วเรือนี่มาปุ๊บหายแล้ว แล้วเขาจะวิ่งอยู่เลนเดียวทางเติมทางเดิมตลอด ไอ้เรือนี่มาปุ๊บแข่งไก่กูหายแล้ว นู่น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 อยู่นู่นอยู่นู่น มาเฮียเรือกูตีไปนู่น อยู่เหลี่ยมนู้นนู่น เก็บสายเก็บสายเก็บสายแล้วพวดไปนู่น พวดไปไกลๆนู่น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 หัวไปตรงพี่เขานู่น นู่นนู่นนู่น โอ้ยไม่ถึง
ใหญ่ใหญ่
แข่งไก่ แข่งไก่ อืม
ทำไมไม่มีชีสมีฟาสเลยเนาะเนี่ย คนละเรื่องเลยนะ
นั่นน่ะโดนแน่ โดนไหม โดนไหมเรียบร้อยเรียบร้อยครับโดนไหม โดนไหมฮะ ไก่โดนไหมล่ะ เรื่อยๆครับเดี๋ยวหลุด เยอะจัด มือมือลื่นหมดแล้วเนี่ย วิ่งมาเก็ตข่าวเลยพี่เห็นไหมนะ <laughs> หาเลยนะ โอ้ยมันปีน้ำจัดอะ
ตัดยังไงว่าสองตัว ไอ้เหี้ย
<laughs> ดูดิสองทัวด้วยกูว่าแล้วมันแปลกๆเนี่ยพี่ตีไปตรงฝูงอะปล่อยปล่อยทิ้งน้ำประมาณสักสิบวิอะเนินนับหนึ่งถึงสิบแล้วก็จิกกลับมา ดูดิเพื่อนๆได้สองตัวเลย ดูสุดจัด แข่งไก่ แข่งไก่แป๊บเดียว เดี๋ยวพักเบรกก่อน ปล่อยสายวนไปฮะ น้ำลิ่งเรียบเลย ตอนเช้านี่ยังกับพายุใหญ่ ใช้เวลาแป๊บเดียวนะฮะดูฮะ ใช้เวลาแป๊บเดียวนะ
อืมเหยื่อเพียบเลยดูมันขึ้นเนี่ย
อืม เดี๋ยวโดน
มีอะไรเย็นๆบ้างเลย
สปอนเซอร์ปะล่ะ
ได้ครับ
เรียบร้อย แล้วครับ โอ้
เอาสปอนเซอร์คาราบาว
ตึงเปี้ยวันนี้เล่นเกมไมโครจิก ตกลูกปลาอย่างเดียวครับ ดูเลย เกมไมโครจิก
โอ้โห
ตกลูกปลาครับเอาไปทอด
สงสารแม่มั้ง
ลูกปลาเอาไปทอดครับ
แม่ชอบใช่ไหม
แล้วชอบกินได้ เล่นไมโครจิกก็ได้ปลากินแน่ วันนี้ปลาไม่กินเหยื่อใหญ่เลย
คือใครวิ่งเลยดังขนาดนั้นอ๋อน้ำมันพี่คนนั้นแน่เลย
หมอหรืออะไร
หืม
เหมาะพี่
เอาให้คนละลำด้วย
อ๋อรู้ว่าจะทำนั้น ถ้าทำพี่คนนั้นเหมาะนะ
อืม
มีร่มมีข้างหน้าให้แขนให้จิกเลยนะ จบเลยอะ
สามสอง ซียูสองสองสี่ห้า สองสองห้า จะเป็นยี่ยี่สามฟุต
ก็ใหญ่ไปสิรับลูกค้าได้อะแต่เครื่องเราอะดิ
เรียนร้อยห้าสิบ
อะไรนะ
ไปเครื่องร้อยห้าสิบ
อืม เรือไม่แพงเลยแพงเครื่องใช่ไหม
หรอ ปลาดีจริงๆ
โอ้
อืมปลาดีปลาดีปลาดีอืมอืมแข้งไก่ แข้งไก่ตะนัดอีกแล้ว
น่าจะโดนแข้งไก่แต่กระดูก
อือหืออือหือ ไก่มาอีกแล้วครับ เออ วันนี้วันแข้งไก่จริงๆโอ้
โอ้ วันของเขาจริงๆเดี๋ยวเราลองมั่งสิ มีมั่งไหม
ศูนย์สองครับศูนย์สอง
หาไปเปลี่ยนไหมเรื่องเยอะแยะ
ง่ายท้อง
ต้องยอมสละพี่ กองมันดุตรงเนี้ย ตีต้านลมด้วยนะสวยเลยอ่ะ
ดังตลอดหมุนตัวเลยนะ
หัวเพียบ ตักตุ๊กตักตุ๊กตัก
อืมแข่งไก่ไปไหนหมดวะ นี่ไงพูดไม่ได้เลยมาดิ พูดไม่ได้แข่งไก่อะมาดิมาดิ โอ้โหตัวนี้ตึงเว้ยเฮ้ย ตึงแปลกๆอะไรเนี่ยแข้งไก่ดิถูไซโลตัวนี้ โอ้โห ตัวสวยเลย ดูดิ พี่ สุดจัดอะแข้งไก่ผมอะ โอ้โหดูดิ
โอ้โหเหี้ย
โอ้โห ตัวเดียวนี่กินได้สามคนนะ บ้านหนึ่งเนี่ยโอ้ดูดิเพื่อน โอ้ สุดจัด